วันนี้เอ็งชนะข้า คืนนี้ข้ารีบกลับไปนอนกับเมีย พรุ่งนี้คลอดลูกเป็นโขยง แล้วดูใหม่ว่าใครแน่กว่าใคร เล่ห์ลวงโลก ประธานซุย ประธานซุย แย่แล้ว ชั้นล่างของอาคารเราจะเปิดกิจการให้บริการเรื่องอย่างว่าแล้ว เสี่ยวหลิวโทรศัพท์หาผู้เฒ่าซุยอย่างหัวเสีย จากนั้นผู้เฒ่าซุย เสี่ยวหลิง เสี่ยวหลิว เสี่ยวจาง และเสี่ยวหยวนก็มารวมตัวกันที่ชั้นล่าง อาคารชั้นหนึ่งกำลังจะตกแต่งซ่อมแซม ภัตตาคารสามเจ้าที่เช่าอยู่เดิมหายไป บริษัทค้าขายเสื้อผ้าสองเจ้าก็เจ๊งไปแล้ว ร้านขายวัตถุโบราณยิ่งไม่ต้องพูดถึง ปิดร้านหายไปนานแล้ว ร้านทั้งหมดหกร้านดูเหมือนจะตกอยู่กับมือของขาใหญ่คนเดียวทั้งหมด ผนังกั้นห้องทุกห้องถูกทุบทะลุถึงกันหมด ท่อน้ำสายไฟระโยงระยางต่อกันเป็นใยแมงมุม คุณรู้ได้ยังไง ว่าเป็นธุรกิจอย่างว่า ประธานซุยถามเสี่ยวหลิว ผมถามเอง เสี่ยวหลิวชี้ไปที่ท่อน้ำเป็นเส้นๆ ผมนึกสงสัยถามคนงานว่าทำไมต้องต่อท่อน้ำเยอะขนาดนี้ด้วย คนงานว่ายังไง คนงานบอกว่าก่อห้องอาบน้ำ ก่อห้องอาบน้ำขึ้นมาทำไมเยอะแยะขนาดนี้ นั่นสิ เสี่ยวหลิวยักไหล่ ผมก็ถามไปอย่างนั้น คนงานยังบอกว่าซอยกันเป็นห้องเล็กๆ เป็นห้องๆ แล้วอยู่ๆก็ทำท่าลึกลับ กระซิบเสียงคุยกันว่า พวกคุณคิดดูกั้นห้องเล็กๆเอาไว้ทำไม เสี่ยวจางหัวเราะพูดว่าอาจจะโรงแรมละมั้ง ตลกน่ะ เสี่ยวหยวนพูดแทรกขึ้นบ้าง มีใครสร้างโรงแรมเอาไว้ที่ตึกชั้นล่างหนึ่งชั้น บนพื้นที่ราคาแพงๆอย่างนี้กันเล่า สงสัยจะเปิดเป็นซ่องคุณโสซะมากกว่า เอาไว้ใช้ล้างก้น เย็นวันรุ่งขึ้นบ้านของประธานซุยเปิดไฟสว่างไสว คณะกรรมการอาคารชุดทั้งสิบเอ็ดคนมากันพร้อมหน้า ประธานซุยสืบทราบเรื่องมาแล้ว เจ้าของร้านชั้นหนึ่งจะเปิดร้านเสริมสวยขนาดใหญ่ เสี่ยวหลิวไปประท้วงกับที่ทำการเขตแล้วได้คำตอบว่า อาคารหลังนี้เป็นอาคารธุรกิจและที่พักอาศัย หากไม่กระทำผิดกฎหมายทางเขตก็ห้ามอะไรไม่ได้ ช่างเถอะ สงสัยไปเคลียร์เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว พวกเขตคงได้อิ่มกันไปนาน หัวหน้าซุยทำเสียงฮึดฮัด ใช้หัวเข่า ใช้หัวเข่าก็คิดได้แล้ว ถ้าตัดแต่ผมอย่างเดียวจะมีปัญญาจ่ายค่าเช่าอาคารชั้นหนึ่งทั้งชั้นเชียวหรือ กำลังคุยกันอยู่นั่นเอง เสี่ยวหยวนกับภรรยา ลากผ้าขาวผืนใหญ่ผืนหนึ่งเข้ามา เสี่ยวหยวนนี่ว่องไวดีจริง เขียนป้ายประท้วงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนเสร็จแล้วทำไมไม่เอาไปแขวนเสียล่ะ เสี่ยวจางถาม ตลกน่ะ ผมไม่วอนหาเรื่องหรอก เสี่ยวหยวนถลึงตา จะแขวนก็ต้องไปแขวนพร้อมกัน ไปท่านประธานออกคำสั่ง ทุกคนกรูกันลงไปที่ชั้นหนึ่ง ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ผ้าขาวผืนใหญ่ก็ถูกเอา ก็ถูกผูกเอาไว้กับเสาสองต้นด้านหน้าประตูร้านเสียเรียบร้อยอย่างรวดเร็ว คัดค้านธุรกิจผิดกฎหมายแปดเปื้อนอาคารของเรา เสียงร้องตะโกนของพวกกรรมการได้ยินไปถึงเหล่าผู้เช่าห้องต่างก็ลงมามุงดูที่ชั้นล่าง ทุกคนยกนิ้วโป้งให้ ยังมีคนนำปรบมือ พันเสียงปรบมือดังกระหึ่มไปเกือบครึ่งซอย ประธานซุยมีคุณธรรม คณะกรรมการทุกคนก็เป็นปากเสียงให้สมาชิกได้อย่างดีเยี่ยม แต่เพิ่งจะดีใจกันได้ไม่กี่ชั่วโมง เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เสี่ยวหลิวก็มาเคาะประตู ประธานซุยแย่แล้ว ป้ายผ้าถูกคนดึงทิ้งไปแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น คุณจะตื่นเต้นไปทำไม ประธานซุยยังนอนไม่ตื่น คนแก่มีโรคนอนไม่หลับ พอกินยานอนหลับก็ลุกไม่ขึ้น แต่แต่ว่าเสี่ยวหลิวพูดอ้ำอึ้ง ผืนผ้าถูกโยนเข้ามาบนพื้นหน้าประตูตึก โยนเข้ามาแล้วทำไม ประธานซุยตื่นแล้วครึ่งหนึ่ง บนผ้ามีกลิ่นด้วย เสี่ยวหลิวกล่าวอย่างเครียด ผมไม่กล้าเอาขึ้นมากลัวจะเป็นอันตราย อันตราย ประธานซุยลืมตาโต ก็ใช่นะสิ ผืนผ้านั้นถูกชุบน้ำมันก๊าซ ประธานซุยเดือดดาล บ้านเมืองยังมีขื่อมีแปลอยู่ไหมนะ ไป เราไปแจ้งความกัน เขาโทรศัพท์ไปหาคณะกรรมการก่อน แล้วลากตัวเสี่ยวหลิวตรงดิ่งไปยังลานจอดรถชั้นใต้ดิน พอออกจากลิฟต์ก็เห็นรอบๆตัวมีคนมุงดูอยู่กลุ่มหนึ่ง พอออกจากลิฟต์ก็เห็นรอบๆตัวรถมีคนมุงดูอยู่กลุ่มหนึ่ง ประธานซุยสะดุ้งเฮือก รีบพุ่งเข้าไปดู พระเจ้าช่วย กระจกแตกละเอียดอยู่กับพื้น รถเบนซ์ของประธานซุยจริงๆด้วย แค่นี้ยังไม่เท่าไหร่ ผ้าผืนหนึ่งถูกต่อมาจากถังน้ำมันรถ วางนิ่งอยู่บนพื้น น้ำมันหยดติ๋งๆอยู่เลย ตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็ว ถ่ายรูปเพื่อนำกลับไปลงบันทึกประจำวัน ที่สถานีตำรวจ เซียวหลิวและคณะกรรมการหลายคนต้องไปทำงานอยู่ได้ไม่นาน ประธานซุยจึงไปโรงพักคนเดียว แต่ว่าให้ปากคำก็แล้ว บันทึกประจำวันก็ลงแล้ว ตำรวจเชิญตัวผู้เช่าชั้นหนึ่งมาสอบถาม แล้วทุกอย่างก็เงียบกริบ ไม่มีข่าวคราวใดๆอีก ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจ้านั้นเป็นคนทำ คงจะจับคนส่งเดชไม่ได้หรอก เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกประธานซุย ถ้าพวกคุณไม่เห็นชอบ การเปิดร้านเสริมสวยก็คงต้องประประชุมใหญ่กับผู้เช่าอาคารทั้งหมด สรุปเป็นมติยื่นเรื่องกับเทศบาล นั่นสิ เราเปิดประชุมใหญ่ผู้เช่าอาคารกัน นั่นสิ เราเปิดประชุมผู้เช่าอาคารกัน คืนนั้นเองประธานซุยก็เรียกคณะกรรมการหลายสิบคน มาหารือ ไหนๆก็ได้เวลาเลือกตั้งประธานกรรมการบริหารอาคารชุดใหม่แล้ว พวกเราก็ต้องเลือกคุณซุยเหมือนเดิม ทุกคนกล่าว ไม่ไม่ไม่ประธานซุยส่ายหน้า พวกคุณไม่เห็นหรือ รถของผมพังไปแล้วคันหนึ่ง สองวันมานี้ประเดี๋ยววิ่งโน่นประเดี๋ยววิ่งไปนี่ ทั้งแจ้งความให้ปากคำผมรับไม่ไหวจริงๆ ต้องให้คนหนุ่มๆอย่างพวกคุณมาทำแล้ว เปลี่ยนเป็นเสี่ยวหลิว เลือกเสี่ยวหลิว มีคนเสนอ นี่ เสี่ยวหลิวมองไปรอบๆ พวกคุณก็รู้ผมมีงานยุ่งขนาดไหน เสี่ยวหยวนเหมาะสมที่สุดแล้ว ปรากฏว่าเสี่ยวหยวนก้มหน้าก้มตาไม่พูดไม่จาพักใหญ่ ในที่สุดก็เอ่ยปากว่า วันนั้นผมกับเมียเป็นคนเขียนป้ายประท้วง ไม่รู้ใครเอาออกไปพูด วันนี้ตอนกลับมาประตูบ้านยังประตูบ้านผมเปิดไม่ออก รูกุญแจถูกหยอดด้วยกาวเคมี เมียผมตกใจจนไม่กล้าอยู่บ้านแล้ว ทั้งสิบคนต่างมองหน้ากันไปมา สุดท้ายก็ได้ประธานซุยเป็นคนลุกขึ้นทุบโต๊ะ พอแล้วพอแล้ว รอประชุมใหญ่จะเลือกใครก็เลือกมา ถ้าเลือกผมจริงๆ ผมก็จะทำต่อให้ถึงที่สุด การประชุมใหญ่สำหรับผู้พักอาศัยจัดขึ้น ผู้เช่าซื้อมาร่วมประชุมไม่ได้ทุกคน ต้องเซ็นใบมอบอำนาจให้ผู้มาแทนลงคะแนนเสียงแทน นี่เป็นความคิดของประธานซุย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณีผู้ลงคะแนนเสียงไม่เพียงพอ การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะ การประชุมจัดขึ้นที่ห้องประชุมใหญ่ของโรงเรียนประถมใกล้เคียง ใช้ห้องประชุมแทนห้องเรียน เพราะเกรงว่าวันเลือกตั้งคนจะมากันเยอะมาก ประธานซุยมาถึงแต่เช้าตรู่ เขากับภรรยา ผู้เฒ่าหัวงอกสองคนนั่งอยู่หน้าประตู เชิญสมาชิกเซ็นชื่อแล้วรับบัตรลงคะแนน การประชุมบ่ายสามโมงจนบ่ายสามโมงครึ่งแล้ว เพิ่งจะมีมาแค่สิบกว่าคน เสี่ยวหลิว เสี่ยวหยวนก็หายหน้าหายตาไม่เห็นหัว ยังมีคนที่ไม่รู้จักอีกกลุ่มหนึ่ง สงสัยเป็นผู้เช่าซื้อรายใหม่ ทยอยกันมาถึงช้าๆ โอ้ ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย สงสัยจะเป็นเพื่อนบ้านใหม่ ประธานซุยลุกขึ้นต้อนรับ คนกลุ่มนั้นพยักหน้า ไม่พูดอะไร คนที่นำมา หยิบเอกสารกองหนึ่งออกมาให้ เป็นหนังสือมอบอำนาจ ประธาน ประธานซุยเห็นแล้วก็ยิ่งดีใจ เยี่ยมไปเลย ขอบคุณมากจริงๆ ผมกำลังเป็นห่วงอยู่เลยว่าคนจะไม่พอ โชคดีที่ได้พวกคุณช่วยเหลือ อย่างนี้ก็เปิดประชุมได้แล้ว ว่าแล้วก็เลื่อนสมุดลงไปที่ชื่อหน้าของผู้เช่าผู้นั้น เพื่อนบ้านใหม่เชิญเซ็นชื่อครับ เชิญเซ็นชื่อค่ะ คุณนายซุยกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม พวกเราต้องการคนที่เสียสละทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างคุณนี่แหละค่ะ ว่าแล้วก็ยื่นปากกาด้ามหนึ่งให้ ไม่ต้องครับ ผมมี คนผู้นั้นหยิบปากกามาโบโลของตนเองออกมา เซ็นชื่อลงในช่องผู้ซื้อชั้นหนึ่งทุกห้อง คณะกรรมการชุดใหม่คลอดแล้ว กรรมการ สิบเอ็ด คนมาจากชั้นหนึ่งหกคน หลังจากคัดเลือกกันเองภายใน ได้ประธานกรรมการบริหารชุดใหม่ คือชายคนที่ใช้ปากกามาโบโลด้ามทองเซ็นชื่อคนนั้นนั่นเอง ลองคิดดู กรรมการ สิบเอ็ด คน เจ้าของร้านเสริมสวย ได้ไปหกที่ ตำแหน่งประธานกรรมการก็ย่อมตกเป็นของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อเขาขึ้นเป็นประธาน คณะกรรมการการบริหารอาคารก็เป็นคนของเขา คุณยังคิดจะไล่ร้านเสริมสวยของเขาออกไปจากตึกอีกไหม ปัญหาคือบรรดาคณะกรรมการชุดเก่าไฟแรงเหล่านั้นหายหน้าไปไหนกันหมด พวกเขาอาจกลัวปัญหา กลัวว่าสุดท้ายภาระจะตกมาเป็นของตนเอง กลัวรถถูกทุบ กลัวกลอนประตูบ้านถูกหยอดกาว หรือแม้กระทั่งกลัวว่าอาคารจะถูกวางเพลิง ตัวเองอาจถูกไฟคลอกตาย จึงพากันถอยหนี คนหนึ่งพันก้มหัวยอมแพ้กับคนหนึ่งร้อย ประเทศจีนเป็นประเทศที่ประสบภัยสงครามมาเป็นเวลานาน ชนชาติที่ผจญภัยกับภัยสงครามยาวนานนั้น จะกำหนดปรัชญาชุดรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดคน ลองคิดดูถึงคำพูดของขงจื้อที่กล่าวว่า เมื่อมรรคาไม่อาจ เมื่อมรรคาไม่อาจเดินเหิน เกาะขอนไม้ลอยคออยู่กลางสมุทร เรียกว่าเป็นการกระทำที่สมควรแล้วอย่างนั้นหรือ ทหารญี่ปุ่นแก่ๆคนหนึ่งย้อนคิดถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เขาเล่าว่ากองร้อยของเขาได้รับคำสั่งให้ไปรับเชลยศึกทหารจีนจำนวนหนึ่ง พวกเขาไปถึงตอนกลางคืน มองเห็นดวงไฟจากบุหรี่ของทหารเชลยชาวจีนแดง ว่าเป็นแพทอดไกลสุดลูกหูลูกตา ตกใจจนเหงื่อแตกพลั่ก พวกเขามีกำลังคนเพียงหยิบมือเทียบไม่ได้เลยกับทหารจีน หากเชลยเหล่านั้นขัดขืนเพียงน้อยนิด ทหารญี่ปุ่นต้องตายเรียบร้อยอย่างไม่ต้องสงสัย แต่แต่ทหารเชลยทั้งหมด ปล่อยให้ชาวญี่ปุ่นเอาเชือกผูกเป็นกลุ่มๆอย่างว่าง่าย แล้วเอาตัวขึ้นรถ บรรทุกไปไกลๆ ถึงที่ที่ไม่มีเสียงแล้วยิงทิ้ง กองทัพญี่ปุ่นรับมือกับเชลยจำนวนมากขนาดนี้ไม่ไหว จึงต้องแอบยิงทหาร จึงต้องแอบยิงทหารเชลยเหล่านี้จนหมด ทำไมพวกเขาต้องเอาตัวไปยิง เพราะถ้าหากเชลยรู้ว่ายอมแพ้ต้องตาย ยอมต่อต้านขัดขืน เมื่อนั้นพวกเชลยก็จะชนะ เชิญเข้าห้องรมแก๊สพิษ คุณรู้ไหมว่าในสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวยิวหกล้านคนตายอย่างไร นอกจากถูกยิงตาย ป่วยตาย อดตาย เหนื่อยตาย พวกเขายังมีจำนวนมากที่เชื่อฟังทหารเยอรมันอย่างว่าง่าย ถอดเสื้อผ้าจนเปลือยเปล่า เดินเข้าห้องรมแก๊สพิษตาย ทำไมพวกเขาจึงเชื่ออย่างนี้ เพราะว่าพวกเขายังแอบมีความหวังว่าจะรอด ในค่ายกักกันเอาวิส ในค่ายกักกันเอาชวิทซ์ห้องรมแก๊สถูกสร้างให้เหมือนห้องอาบน้ำขนาดใหญ่ ทหารเยอรมันพูดอย่างสวยหรูว่า จะฆ่าเชื้อโรคให้พวกเขา ท่อน้ำในห้องรมแก๊สบางครั้งก็ปล่อยน้ำสะอาดจริงๆเหมือนกัน เพียงแต่ว่าบ่อยครั้งที่ท่อเหล่านั้นไม่ได้พ่นน้ำแต่เป็นแก๊สพิษ เพราะว่าชาวยิวแอบหวังเล็กๆว่าอาจจะพ่นน้ำจึงเข้าแถวเข้าไปตายอย่างว่าง่าย คนนำหน้าตายก่อน ผู้นำเผด็จการทรราชจำนวนหนึ่งใช้ประโยชน์จากจิตวิทยาของผู้ที่หวังว่าตนเองจะได้รับการยกเว้นนี่เอง ใช้จำนวนที่น้อยกว่าพลาน ล้าง ค่าทำลายจำนวนที่มากกว่า ลองคิดดูผู้เช่าซื้อส่วนใหญ่ไม่กลัวมีเรื่อง ไม่กลัวข่มขู่ ทุกคนก้าวออกมาอย่างกล้าหาญ อันธพาลเหล่านั้นจะสมหวังหรือไม่ แต่คิดดูอีกทีภายในองค์กรหนึ่ง บรรดาผู้คนที่กล้าพูดกล้าแสดงออก มักเป็นพวกที่ต้องพลีชีพก่อน เมื่อคนทั้งหลายพากันร่นถอย คนที่ยืนอยู่นิ่ง คนที่ยืนอยู่นิ่งกับที่ก็กลายเป็นคนรุกหน้าไปโดยอัตโนมัติ วิธีที่ทำวิธีทำให้พวกคนที่ร่นถอย ถอยให้ไกลยิ่งกว่านั้นก็คือ เชือดคนที่ยืนอยู่ข้างหน้า เหล่านั้นทิ้ง ดังนั้นสำหรับสถานที่หรือชุมชนที่ไร้ธรรมาภิบาล มีแต่คุณธรรมแต่ไร้ความกล้า หากคุณจะเป็นประธานซุย คุณก็ต้องซวย ใครเป็นคนสร้างเงินสกปรก ประเทศก็เหมือนกัน เหตุใดจึงมีธุรกิจก้าวหน้า ผู้มีธุรกิจก้าวหน้าก็รับราชการ เพราะเมื่อคุณประกอบธุรกิจได้ดิบได้ดี คุณจะพบว่าหากไม่มีอำนาจทางการเมือง ก็จะถูกกลั่นแกล้งรังแก คุณจะกลายเป็นคนนอกขอบ เข้าไม่ถึงวงใน ไม่ได้โอกาสทางการค้าบางอย่าง เมื่อมหาเศรษฐีเหล่านี้เข้าวงการ หรือใช้ให้เครือญาติของพวกเขาเล่นการเมือง ก็ย่อมเป็นอย่างผู้ประกอบการชั้นหนึ่ง ในเหตุการณ์ต้นเรื่อง ย่อม ตั้งหน้าตั้งตาปกป้องธุรกิจของเขา ช่วยปกปิดแผลเน่าของตัวเขา คุณธรรมของสังคมจะยังมีใครเชิดชูได้อีก ควรโทษใคร โทษประชาชนสิ เหมือนกันกับภายในองค์ ภายในอาคารขนาดใหญ่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย ไม่มีใครห้าม แล้วจะไปโทษใครได้อีก ต้องโทษพวกที่พักอาศัย กล้าด่าทอในที่ลับ ไม่กล้าเรียกร้องสิทธิ์ในที่แจ้ง ทำไมคุณคุณจึงกลัวเขา เชื่อฟังเขา เซ็นหนังสือมอบอำนาจ เซ็นหนังสือยก เซ็นหนังสือมอบอำนาจยกให้เขา ทำไมคุณจึงกลัวเขา เอาใจเขา ลงคะแนนเสียงให้เขา เขายิ่งมีเงิน เขายิ่งมีอำนาจ ก็ยิ่งสามารถหาเงินได้มากขึ้น เรียกลมได้ เรียกฝนได้ ยิ่งสามารถจับจ่ายซื้อเสียง ยิ่งสามารถใช้สื่อมวลชนล้างสมองคุณ คุณยิ่งไม่มีโอกาสฟื้นตัว วันนี้คุณด่าอำนาจมืด ด่าเงินสกปรก ด่าการเมืองที่ฮั้วกับธุรกิจ พูดตามตรง คุณกำลังด่าตัวเอง ขอถามสักคำ ตอนที่เกิดเรื่อง ต้องการตัวคุณ คุณอยู่ที่ไหน กลแย่งชมรม เอาล่ะ คุยเรื่องคร่ำเครียดมากเกินไปหน่อย เราลองย้อนกลับมาเล่นเกมตัวเลขสักนิด ตัวอย่างเรื่องของข้างต้น เราบอกว่าการประชุมเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารอาคารชุด ขณะที่ฝ่ายหนึ่งมีจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมไม่พอ อีกฝ่ายเพียงแค่ส่งลงคนลงเข้าประชุมให้ครบ ก็สามารถชิงอำนาจได้ เทคนิคนี้สามารถใช้ได้ในหลาย ๆ ด้าน ยกตัวอย่างเรื่องเล็ก ๆ สักเรื่อง คุณเป็นนักศึกษาคณะอักษรศาสตร์ เข้าร่วมกิจกรรม ชมรมภูมิศาสตร์ ของคณะภูมิศาสตร์ คุณอยากได้รับเลือกเป็นประธานชมรมนั้น คุณทำได้ ตัวคุณไม่ใช่คนคณะภูมิศาสตร์ วิชาภูมิศาสตร์ก็ไม่ใช่เรื่องเชี่ยวชาญของคุณ สมาชิกในชมรมก็มีแต่นักศึกษาคณะภูมิศาสตร์ ต่อให้คนที่สนิท ต่อให้คนที่คุณสนิทอยู่บ้างอยู่ในนั้น ก็คงจะเอาชนะคนอื่นไม่ได้ คุณต้องทำอย่างไรจึงจะชนะ เรื่องหมูหมู คุณก็แค่นับจำนวนคนดีๆ ถ้าหากชมรมนั้นมีสมาชิก ห้าสิบ คน คุณมีพวกอยู่ในนั้นสักสิบคน คุณอาจเอาเพื่อนตัวเองในคณะ เข้าชมรมเพิ่มอีกสัก สามสิบ เพื่อกิจกรรมชมรมจะเป็นกิจกรรมสาธารณะ โดยหลักการแล้วไม่ควรปฏิเสธเพื่อนๆ นอกชมรมมาเข้าร่วม เผลอๆชมรมนั้นยิ่งน่าตื่นเต้นดีใจเข้าไปใหญ่ อยู่ๆคุณก็พาคนมาเข้าร่วมอีกตั้ง สามสิบ คนด้วยซ้ำ ที่ไหนได้ ตอนลงคะแนนเสียง สี่สิบเอ็ด ต่อ สามสิบเก้า คุณจะเอาชนะคู่แข่งนักศึกษาคณะภูมิศาสตร์หวุดหวิดเพียงสองเสียง เผลอๆคุณพาเพื่อนพ้องชาวอักษรศาสตร์เข้ามาร่วมชมรมมากขึ้น เกิดปรากฏการณ์ประหลาด นับแต่นี้ไปตำแหน่งประธานชมรมภูมิศาสตร์รุ่นแล้วรุ่นเล่าเป็นของคณะอักษรศาสตร์ตลอดไป กลเปลี่ยนหัวหน้าพรรค ทีนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าทำไมพรรคเล็กจึงไม่สามารถจัดการเลือกตั้งภายในได้โดยการลงคะแนนเสียงจากสมาชิกพรรคโดยตรง จำนวนสมาชิกของพรรคเล็กอาจมีไม่ถึงหมื่น ขณะที่พรรคใหญ่อีกพรรคหนึ่งมีสมาชิกการเมืองมากกว่า สิบ ล้านคน พรรคใหญ่เพียงแค่ส่งตัวสมาชิกสักหมื่นกว่าคนเข้าไปร่วมพรรคเล็ก วันพรุ่งนี้หัวหน้าพรรคเล็กหรือผู้แทนของพรรคเล็กก็เข้ากระเป๋าพรวด <laughs> ก็เข้ากระเป๋าพรวดใหญ่ในพริบตา ถ้าคุณเป็นผู้ก่อตั้งพรรคอาวุโสอยู่จริง คุณเป็นคนตั้งพรรคมากับมือ ตราประจำพรรคคุณเป็นคนถือ ชื่อเสียงคุณเป็นคนสร้าง แต่ว่าขออภัย กำลังของฉันมากกว่า จำนวนคนของฉันเยอะกว่า เผลอเมื่อไหร่คุณก็ถูกเตะโด่งเมื่อนั้น กลชิงบริษัท ในวงการธุรกิจ บริษัท โรงงานจำนวนไม่น้อย ก็เปลี่ยนเจ้าของด้วยวิธีนี้ไม่ใช่หรือ เมื่อคุณประดิษฐ์สินค้าชิ้นใหม่ขึ้นมาหนึ่งชิ้น คุณทำได้ดี ยิ่งขยายก็ยิ่งโต ใบสั่งซื้อรับเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกคุณชักชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงร่วมหุ้นขยายโรงงาน ญาติมิตรของคุณก็ยินดีเกื้อหนุน คุณยังได้เป็นประธานกรรมการ แต่อยู่มาวันหนึ่งเกิดมีใบสั่งซื้อเข้ามาเป็นทวีคูณ คุณจะทำอย่างไร เมื่อมีงานเข้า คุณจะไม่รับหรือ คุณไม่รับญาติมิตรร่วมหุ้นก็เห็นว่าคุณมีกำไรมาให้แต่ไม่กอบโกย เขาจะพอใจหรือ ดังนั้นคุณจึงรับ แต่โรงงานของคุณมันก็แค่นั้น คุณรับงานใหญ่ขนาดนี้ไม่ไหวนี่ คุณจึงต้องระดมทุนเพิ่ม สมมุติว่าตอนแรกมี สามร้อย ล้าน ตอนนี้ต้องเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย ล้าน ถ้าหาก สี่ร้อย ล้านที่ระดมเข้ามาเป็นเหมือนผู้ประกอบการชั้นหนึ่งในต้นเรื่องเล่า จะทำอย่างไร คนที่เอาเงินมาให้ สี่ร้อย ล้านมีปากเสียงบ้าง หุ้นของเขามีจำนวนมาก บอร์ดที่ประชุมจะเชื่อฟังคุณหรือเชื่อฟังเขา และแล้วคุณจึงเปลี่ยนจากหัวพยัคฆ์ไปเป็นหางสุนัข ถูกถอดกลางอากาศ ยกเว้นคุณมีเทคนิคพิเศษเฉพาะตัว ยกเว้นคุณมีเทคนิคพิเศษเฉพาะตัว ยังคงบทบาทสำคัญอยู่ข้างในได้ มิเช่นนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนสถานะจากเถ้าแก่มาเป็นลูกจ้าง หรือไม่ก็ต้องล้างมือในอ่างทองคำ ออกจากวงการไป ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือเล่นการเมือง คุณต้องระวังผลสะท้อนของตัวเลขให้ดี หกต่อสี่ ไม่ใช่ห่างกันแค่สอง เพราะเมื่อคุณโยกย้ายแค่หนึ่งก็กลายเป็น ห้าต่อห้า แล้ว และคุณอย่าเพิ่งดีใจกับใบสั่งซื้อล็อตใหญ่หรือจำนวนสมาชิกรายใหม่มากมายที่เพิ่มเติมเข้ามา เพราะ บ่าวสามารถชิงเป็นนายได้หากบ่าวมีเยอะกว่านายมากๆ เมื่อนั้นคืนเวลาที่คุณ ไม่ได้เป็นนาย อีกต่อไป